มัน
ลูกเค
หนังมันหนา
เอฟ สามหนึ่งมันคือยาวดีเนาะ
ขาดหลังเปดีนะ
เค เอฟ สามหนึ่ง ได้จักเดือนแล้วครับ
มันก็
กูลำตัวยาวแฮงแฮง
ปี ปีใหม่
ถือว่างามกูแม่ แม่สั่นแต่ว่าลูกยาวแล้วก็สีดี
สิไปก็แม่อยู่เนี่ยมึง
โอ้โห
แต่ตัวใหญ่มันก็
สามหนึ่ง
ก็งามงามแน่อยู่เหมือนกัน ตัวใหญ่มัน
สติงเล่เพิ่งออกสงกรานต์ครับ
อืม หูพอดีนะ
หูพอดีลำโตก็ถือว่าโอเค
เนาะ หน้าตางามซ้ำนะ
ถ่ายรูปขึ้นเด้
บอก
ขึ้นกล้องดีเด้บางเทื่อ
โอ้อยู่ในกล่องงามแฮง โอ้ โค้งใหญ่หนังหนา
โค้งโค้งใหญ่ มันต้องเบิ่งอีกจักสามเดือนจั่งสิรู้ว่า
เนาะ
มันสิไปจั่งใด หากินนมครับ ช่วงแลง ให้กินหญ้าหยังครับซุมื้อนี้ หญ้าในหรือหญ้าแพงโกลา
แพงโกลาก็มีหญ้าในก็มีสมกันไป
โอ้สมกันไป
เออแต่แต่อันมันยาวท่านตัวใดยาวก็ไปเกี่ยว
มีงัวจักตัวครับตอนนี้
ว่า มันก็สิสิบตัวตะกี้หก
สิบแม่บ่
อันทั้งซุ่มน้อยมันก็เป็นสี่เนาะ
โอ้
หกกับสี่ก็เป็นสิบ
ได้ตัวแม่เบิดเนาะ
แม่เบิดลูกมัน
โอ้เราประมาณคักเลย <laughs> บ่ได้ตัวผู้เลยแล้ววะ อ้าวมันมัน
ไปอยู่